สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีรถหมดสัญญาเช่านะคะ เป็นของหน่วยงานราชการนะคะ รถสวยไมล์น้อยหลักหมื่นมีเข้ามาหลายคันเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังหารถไมล์น้อยน่าใช้นะคะ ราคาไม่แรงนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถปี สิบห้าจดปี สิบหก ได้เบาะสามแถวด้วยนะคะ พร้อมใช้เลยมีให้เลือกมากมายหลายคันนะคะ ตอนนี้เรามีราคาเริ่มต้นนะคะสำหรับเครื่อง สามพัน มีราคาเริ่มต้นที่ ห้าแสน ต้นๆเท่านั้นนะคะ มาเลือกดูได้ตามปีนะคะ ตามสเปคแต่ละคันแต่ละราคานะคะ มีให้เลือก เยอะแยะเลยลูกค้า อันนี้นะคะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ด้านในนี้ก็จะมีรถที่ตกแต่งภายในเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ใครที่หารถแต่งพร้อมใช้นะคะ ก็มีให้เลือกหลายปีหลายราคาเลยนะคะ สนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูรถได้ทุกวันเลย ร้านเปิดทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุด